กองยักษ์ใหญ่เกมคอมเอเชียเอ็กท a ยแลนเกมโชว์พนึกกำลังเพื่อสร้างงานเกมระดับโลกใจกลางกรุงเทพวันที่16-19ตุลาคม2568ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เปิดหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของอุตสาหกรรมเกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อ2ง,งานเกมยักษ์ใหญ่อย่างเกมคอมเอเชียสุดยอดแห่งแพลตฟอร์มธุรกิจเกมผนึกกำลังครั้งสำคัญกับงานเกมระดับเอเชียตะวันออกเชียงใต้ไทยแลนด์เกม Show รวมสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่เพื่อมอบประสบการณ์เกมที่หลากหลายและทรงพลังที่สุดแห่งภูมิภาคในงานเกมคอมเ a เชีย x ไทยแลนด์เกม Show ภายใต้คอนเซปต์ w o r l d of gaming ที่จะพาทุกคนฮุ่งสู่โลกแห่งเกม ปลดล็อกทุกประสบการณ์เกมแบบสุดขีดกับมหกรรมเกมระดับโลกใจกลางกรุงเทพแบ่งออกเป็น2โซนเพื่อตอบโจทย์ทุกมิติของอุตสาหกรรมเกมประกอบด้วยโซนความบันเทิงจะแสดงเกมสุดมันสำหรับบุคคลทั่วไปครอบคลุมทั้งเกมเทคโนโลยี e-sport และ pop c u เ t u r e ที่เต็มรูปแบบในปีนี้โซนความบันเทิงพิเศษกว่าที่ผ่านมา ความพิเศษปีนี้คือโลกมาหาเราแล้วครับเราจัดงานมหากรรมเกมในประเทศเนี่ยมาจะ20ปีแล้วนะครับเราจัดปีที่19แล้วก็เป็นครั้งที่20แต่ว่าครั้งนี้พิเศษเพราะว่าทางฝั่งของเยอรมนีนะครับก็คือ Gamescom เนี่ยนะครับโดยผู้จัด Gamescom เอเชียได้ย้ายงานจากประเทศสิงคโปร์นะที่เคยจัดในภูมิภาคเราเนี่ยมาจัดร่วมกันเป็นเกม e ์คอมเอเชียไทยแลนด์เกมส์โชว 2025นะครับในคอนเซ็ปต์เรียกว่า world of gaming mm hmm. ก็คือวงการเกมโลกมาอยู่กับประเทศไทยแล้วนะครับดันั้นชาวไทยทุกคนนะครับ mm hmm. ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงาน mm hmm. เป็นผู้มาออกบูธนะครับมาพุเป็นผู้จัดแสดง mm hmm. เป็นคอสเพลเยอร์ hmm. เป็นเกมเมอร์ hmm. เป็นทุกๆคนที่เข้ามาใน4วันนี้ของเรานะครับ17อ่า16 17แล้วก็17 18 19นะครับงานแบ,บ่งเป็น2ส่วนเนี่ยนะครับ mm hmm. ก็ถือว่าจะได้เข้ามาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะให้อุตสาหกรรมเกมโลก มาพบปากกับชาวไทยอย่างเร้าใจที่สุดเท่าที่มีการจัดงานนี้มาในประเทศไทยเลยครับแน่นอนก็ฝั่งของ B2B เป็นหลักเลยนะครับก็คือการทําธุรกิจกับวงการเกมนะครับซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ถ้าเราไม่ได้มองในมูมผู้เล่นอย่างเดียวเนี่ยในอุตสาหกรรมเนี่ยยังมีผู้ผลิตอีกมากที่ต้องการเวทีในการแสดงออกผลงานใหม่ แม้ว่าพวกเขายังเล็กนะครับก็ยังเป็นเกมอินดี้อยู่เขายังสามารถที่จะได้พบปาก,กับพับบิเชอร์หรือว่านักลงทุนระดับโลกนะครับซึ่งทางโคโลนมเซ่นะครับโดยคุณปราการเจนเนอเรลแมนเจอร์เนี่ยได้ทำการแมทชิ่งนะครับนักธุรกิจและนักลงทุนต่างๆเนี่ยมาที่พื้นที่ในประเทศไทยนะครับฉะนั้นจะมีการจัดงานเป็น2ส,ส่วนด้วยกันนะครับส่วนพื้นที่ใหญ่ที่เราเรียกว่าเป็น B2C คือการจัดงานกับกลุ่มเกมเมอร์ผู้สนใจวงการเกมเนี่ย ก็จะจัดที่ห้องบอลรูมของศู์ปรเอาเขาไปเนี่ะเอ็กซิบิชันเท่าส่วนการจัดงานแบบ B 2 C เนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มของผู้ชมทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะใช้ e x h i b i บิชันฮอล์นะฮะสฮอลนะครับที่อยู่ชั้นล่างสุดเนี่ยของงานเนี่ยเพื่อเทียจเข้ามาสู่โลกของวงการเกมค่ายเกมยักษ์ใหญ่นะครับมาเต็มไปหมดนะครับนำทงมาโดย Nintendo เลยนะครับก็คือ s ิ n e นนะนำพาสิ่งนี้ Nintendo Switch 2เปิดตัวใช่ไหมครับเราก็มีเกมสนุกๆอีกหลากหลายนะให้เล่นนะครับ แล้วฝั่งของทาง B2B ก็จะใช้ห้องเทนเนอรี่นะครับด้านบนนะครับเพื่อจัดการพบปะนักธุรกิจและก็ผู้ผลิตเกมนะใครที่สนใจอยากเป็นส่วนหนึ่งก็ต้องรีบจองพื้นที่เข้ามานะครับเพื่อจะได้มีบูธแล้วก็มีการแสดงตัวตนเนี่ยอย่างชัดเจนในพื้นที่นั้นด้วยครับสะท้อนว่าวงการเกมไทยเซ็กซี่นะต้องเรื่องนี้เนี่ยต้องให้พี่เปิดนะครับคุณวิราดิศได้พูดถึงวงการเกมว่าที่ผ่านมาเนี่ยโลกเขามองไทยยังไงครับคืออุตสาหกรรมสร้างสรรค์บ้านเราเนี่ย จริงๆบอกต่างชาติเนี่ยเขาให้ความยอมรับเรามานานแล้วไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมด้านเอเจนซี่ด้างโฆษณาจริงๆวันนี้โลกคอนเทนต์เองคนต่างชาติเองก็เริ่มมองมาคนไทยเป็นหนึ่งในขับใหญ่ในการสร้างคอนเทนต์นะครับเกมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่จริงๆแล้วใหญ่กว่าอุตสาหกรรมคอนเทนต์ซะด้ี่สุดนะครับซึ่งถ้าเราเมื่อก่อนเราเป็นแค่ผู้ไปโภคที่ดีเนี่ยผมก็อยากจะชวนเชิญชวนทุกคนให้เป็นผู้สร้างที่ดีด้วยการใหญ่ที่ต้นน้ํายังไงก็ใหญ่กว่า นะครับเพราะการเป็นผู้บริโภคเราก็แค่เป็นคนแบบค่บริโภคนะครับแล้วการที่เราจะเอาคนระดับมือสร้างเกมใหญ่ๆโลกเนี่ยมาพูดเสวนาในเมืองไทยเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดปร,กรากายเล็กๆในการสร้างและสร้างไอเดียใหม่ๆให้กับเกมพับลิเช,ชอร์หรือเดเวลลอปเปอร์ของเกมในเมืองไทยเนี่ยสร้างเกมต่อยอดไประดับโลกได้นะครับอันนี้เป็นจุดเป้าหมายหลักของไทยแลนด์เกมโชว์เกมอนเอเชียทยแนเกมโชว์ปีนี้เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ย ต้องบอกเราแข็งมากในมุมของผู้บริโภคมาหลาย10ปีละวไปสิปีละการที่เอาทางด้านโซนธุรกิจเข้ามาเนี่ยเพราะเราอยากจะให้มันมีการเกิดแมชชิ่งของธุรกิจนะครับการได้ฟังคนที่เขาสำเร็จแล้วสร้างสารรค์ต่อไปแล้วเรากาหวังว่าอย่างที่ว่าเด็กคนหนึ่งแล้วเกมสตูดิโอเล็กๆอันนึงเนี่ย จะสามารถสร้างเกมที่เป็นระดับ Triple A ได้แน่นวคนแข่งับให้ประเทศไทยใช่ครับคร้างเกับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต้องมาฮะบอกเลยทั้งประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดเพราะว่าที่ผ่านมามันคือความฝันและจินตนาการเบอร์สุดของทุกๆคนที่จะได้มาเฉลิมฉลองนะฮะทั้งวาระการแข่งขันแล้วก็การเปิดตัวเกมใหม่ด้วยกันนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง 16, 17, 18และ19นะครับโซนของ Exhibi t i o n เนี่ยจะเริ่ม17นะ 17, 18, 19เนี่ยที่สูก์กันไปจนแค่ติ้รวิกิจในเดือนตุลาคมนี้นะครับเราจะได้มาสมนุกสนานกันแน่นอนนะครับนีกอยากให้คุณปรากาสเล่าความใหญ่ของเกมส s c o m ที่จัดที่โคโลนนะซึ่งเยอรมนีเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าต้นแบบของการทำเกมในภยูมิภาคยุโรปนะครับแล้วก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยไปด้วย Let's talking about your gamescom franchise that you got from Cologne Germany So, so gamescom is the largest gaming event in the world. and uh, when we brought, brought it down to, to singapore many years ago, we, we envisioned something big for the region. but really, after combining with thailand game show, that vision is finally coming through. so uh, thank you. <coughs> เข้าผ่าน2เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ gamescomasia.com นะครับแล้วก็ thailandgameshow.com ทั้ง2เว็บไซต์นี้จะมีข้อมูลเดียวกันนะแล้วก็เพจก็เป็นช่องทางเดิมที่เราเคยทำกันนะครับเพจ thailandgameshow เพจ online station นะหรือว่า os นะครับก็สามารถจะเข้ามาดูเนื้อหารตรงนี้ได้ด้วยนะครับ vt bear ไตก็จะเป็นอีกหนึ่งสื่อที่เล่าเรื่องนี้นะครับฉะนั้นโดยภาพเนี่ย thailandgameshow จากเดิมที่เป็นคอ c อี e v e n ์จัดเฉพาะคนไทยมาดูนะครับแล้วเราอาจจะเรียกได้ว่า ทำขนาดได้ใหญ่ระดับเซาทีเซอเชียเนี่ยปีนี้เราเรียกได้ว่าเป็น world of gaming นะครับหรือว่าการจัดงานระดับโลกที่เรามีความแข็งแกร่งจากบริษัทโคลอนแมสเซ่มาร่วมด้วยทั้งโชนโนลิมิกและทั้ง t u u Digital Group เนี่ยก็จะทำให้งานนี้เป็นระดับเบอร์ต้นของเอเชียได้ รเราก็อยากจะให้ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับมาอยู่ในพื้นที่ที่กว้างใหญ่ของศูนย์ประชมนเมชชาิิสิริกิตนะครับทั้งชั้น G Floor นะครับด้านล่างนะครับแล้วก็ไปถึง t ินเน r รีด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยงานจะไม่ได้เป็นมิติแค่นักเล่นเกมเก่งมาประชันกันแล้วเรามาสนุกกับการซื้อสินค้าเกมมิ่งเกียร์ต่างๆจากเราผู้ออกบูธนะครับแต่จะมีการนําเอาความคิดสร้างสารรค์ของเราเนี่ย ไปต่อยอดกับนักลงทุนรายใหญ่ระดับโลกนะครับรวมไปถึงค่ายเกมชั้นนําที่จะมาแลกเปลี่ยนนําบัตรมาทำความรู้จักกันนะเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้ต่อยอดโลกของ Creative Economy นะไปสู่โลกโดยเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ